กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นเขาสัตว์ เขาเป็นสิ่งที่ใช้ในการป้องกันตัวเองของสัตว์กินพืชบางชนิด มีลักษณะเป็นแท่งแข็ง งอกออกมาจากบริเวณด้านหลังศีรษะ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้เห็นเขาสัตว์ คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะถูกรับเชิญไปงานเลี้ยง ซึ่งเป็นงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่และหรูหรา ดังนั้นแล้ว การที่คุณได้ฝันเห็นเขาสัตว์ จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดี เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นเขาสัตว์ ได้แก่ 64 646